สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปวัยรุ่น สองสี่เจ็ดศูนย์ ครับกับคุณแม่สมสนิทหรือคุณยายสมสนิทนะครับ ก็มีเสียงเรียกร้องมาอีกนะครับ ว่าอยากฟังเรื่องเล่าจากความทรงจำของคุณแม่ครับ ปัจจุบันคุณแม่ก็อายุ เก้าสิบสาม ปีแล้วนะครับ เกิดพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ วันนี้นะครับก็อยากจะให้คุณแม่เนี่ยพูดเรื่องเกี่ยวกับ อังศุมาลินกับโกโบริเนี่ยในยุคคุณแม่เนี่ยทหารญี่ปุ่นกับสาวไทยมันมีความเชื่อมโยงสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับ เราย้อนไปในสมัยของคู่กรรมกันนะครับ คุณแม่ครับ สมัยคุณแม่ทหารญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างครับ
อา
เขาเข้ามาทำอะไร
อ๋อ เขาไม่ได้เข้ามาทำไร เขาขอผ่าน
ครับ
อา เขาขอผ่าน เขาเข้ามาก็ ก็ไม่ทำอะไร ไม่ทำให้ ประเทศเดือดร้อน
ครับ
เขามาเขาก็ผ่าน อา นั่งรถกระบะ
ครับ
นั่งรถกระบะไปซอยโน้นซอยนี้ แล้วก็ยกมือ อาริกาโต้ อาริกาโต้ <chuckles>
ครับ แล้ว
อันนี้
สมัยคุณแม่เนี่ย แม่อยู่ในสวนใช่ไหมครับ
อา
ฝั่งธนใช่ไหมครับ
อา
โอ้ก็เป็นสถานที่ที่อยู่ในวรรณกรรมพอดีเลยนะฮะ ในฝั่งธนเนี่ย ทหารญี่ปุ่นเขามาทำอะไรในสวน
อ๋อ ญี่ปุ่นเขาเข้ามาขอพัก
ครับ
อา เขาขอพัก เขาก็ดี พูดจาดี อะไร ๆ ก็ดีไปหมด อา
อืม
แล้วก็ใจดี มีอะไรก็ให้
ครับ
อา จะเรียนรู้ เรียน เรียน พ พูดภาษาไทย <chuckles> เขาก็สั่นหัวพูดไม่ได้ เขาจะมี มีคนไทยติดตาม กัน เขาเป็นคนบอกนะ
เหมือนเป็นล่าม
อา
เหมือนเป็นล่าม
อา ดี
ครับ
เขามาอยู่ดีเขาไม่ทำให้เราเดือดร้อนเลย
ครับ ครับแล้ว
ดี
แล้วเวลาที่แม่อยู่ในสวนเนี่ย พวกทหารญี่ปุ่นเนี่ย อายุประมาณเท่าไหร่ที่ส่วนใหญ่แม่จะเจอ
อ๋อ สมัยนั้น ไม่รู้ สิบ สิบห้า หรือ สิบหก
แม่อายุ สิบห้าสิบหก
อา ไม่
อ่ะ
ไม่รู้อะ ราว ๆ นั้นน่ะ
ครับ แล้วทหารญี่ปุ่นเนี่ย ส่วนใหญ่อายุประมาณเท่าไหร่
ฮะ
อายุทหารญี่ปุ่นประมาณเท่าไหร่
ญี่ปุ่นน่ะ
อ่า
ก็ญี่ปุ่นประมาณ ยี่สิบ กว่า
ยี่สิบกว่า โอ้ก็กำลังหนุ่มๆนะ
อาๆ
อ่า
หนุ่ม ๆ ทั้งนั้น
หนุ่มๆทั้งนั้นเลย แนวโกโบริ หน้าตาเป็นยังไงบ้าง หน้าตาญี่ปุ่น
ฮะ
หน้าตาทหารญี่ปุ่นสมัยนั้น สมัยสงครามเป็นยังไงบ้าง
อะไรนะ
หน้าตาครับ หน้าตา หน้าตาบุคลิกเป็นยังไงบ้าง
หน้าตาญี่ปุ่นโอ้ยเขาก็ขาวขาวหล่อหล่อหัว
ใช่ โอ
ผมเกรี้ยนเกรียน
ครับ
<laughs> เขาก็หล่อ ยิ้มแย้มแจ่มใสดี
เหรอครับโอ้
เออเขาผ่านเขาจะยกมือ เนี่ย
ครับ
อาริกาโตแล้วก็ก้มหัว
ครับ แล้ว แล้วเขาแต่งชุดยังไง
แต่งชุดทหาร
ทุกวัน
อ๋อเขา ก็เขาวิ่งอยู่ในนั้นอ่ะเขาไม่ทำไมใครอ่ะ
ครับ
เขาแต่งตัวทหาร
แล้ว แล้วแม่บอกว่า เอ่อ เขาก็เรียนภาษาไทยบ้าง แล้วก็มี <tsk> ก่อนจะไปเนี่ยก็ทิ้งของไว้ให้คนไทยด้วยใช่ไหม
ฮะ
ก่อนจะไปจากประเทศไทยเนี่ย เขาทิ้งอะไรไว้ให้คนไทยบ้าง
อ๋อทิ้งหม้อข้าว
หม้อข้าว
หม้อทหาร
หม้อทหาร
อ่า
โอ้โฮ เป็นแอนทิกหายากนะครับทุกท่าน
เป็นเป็น รูปเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ครับ
ประมาณยาวขนาดเนี้ย
ครับ
ตรง สูงก็สักสามนิ้วสี่นิ้ว
มีหูหิ้ว
แล้วก็มีฝาครอบแล้วมีโหหิ้ว
อ๋อ คล้าย ๆ หม้อทหาร หม้อทหาร
หม้อ หม้อทหาร
สีอะไรครับ สีอะไร
สีขาว เหมือน
อา
เหมือนเนี้ยเหมือนขันเนี้ย
เป็นเหมือนอลูมิเนียม
แต่เขาหนาเขาหนา
ครับ
เขาหนา
อืม
อ่าก็ถามเขา หม้อนี้ไว้ทำอะไรเขาเอาไว้หุงข้าว
ครับ
อ่า
เขาชอบกินอาหารไทยไหม ทหารญี่ปุ่นยุคนั้น
เอกับข้าวแม่ไม่เคยเห็นแต่เขาทานกับข้าว คนไทยได้
ครับ
อ่าให้เขามาให้เขาโอ้
อ๋อ
เขาก็ ไอ้อยากของึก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 ว่าอร่อย
อ๋อ แล้ว แล้วแม่ได้ลองชิมอาหารที่ทหารญี่ปุ่นทำไหม
<laughs> อาหารญี่ปุ่นน่ะเหรอ
อา
<laughs> แล้วก็ ชิม มัน มันก็รสปานกลาง
ครับ
ไม่เค็มไม่ เปรี้ยวไม่หวาน
ไม่เหมือนอาหารบ้านเรารสจัด
ก็
ๆ ใช่ไหมอืม
เออ มันค่อนข้างจะไปจืดหน่อยอ่า <laughs>
อ๋อครับ แม่ถามหน่อย แล้วทหารญี่ปุ่นเนี่ย เขามาชอบสาวไทยบ้างไหม?
ชอบเขาชอบมากเขาอยากได้ บอก
อา
สาวไทยเอาใจเก่ง <laughs> เอาใจเก่งเรียบร้อย
ครับ อืม ครับ ครับ
เจอหน้าก็ยิ้ม
อืม
พูดกันไม่รู้เรื่องไม่รู้ภาษาก็ยิ้ม
อืม
เดินก็ก้มหลัง
ครับ
เขาบอกเขาก็เป็นคนต่างชาติทำไมสาวไทยก้ม
ครับ อ
อ่าเขาก็เลยว่าสาวไทย
ื ม
สาวไทยดีมารยาทดี
อืม
เอาใจเก่ง
อื
อ่าอยากได้อยากได้อ่า
ม
พูดเล่นๆก็บอกพูดเล่นๆเถอะ
อ๋อ
แล้วอีกคนเขาก็ตอบว่าไม่เล่นละเอาจริงอะ
อา แล้ว แล้วมีเป็นแฟนกันจริงๆไหม เป็นคู่รักกันจริงๆไหม
ฮะ
ญี่ปุ่นกับไทยเป็นคู่รักกันจริงๆไหม
มี
มีเหรอครับ
อ่ามีมาขายของอยู่ที่วัดกลางตลาดโพ
ครับ ครับ
ร้านหัวมุมนะ
อืม
อ้วนๆรวยเลยอ่ะ
อา
ใครๆก็ไปร้านญี่ปุ่นใครๆก็ไปร้านญี่ปุ่น
ก็คือพอแต่งงานหรือเอ่อ
ฮะ
ลงหลักปักฐานกับผู้หญิงไทยแล้วเนี่ยก็เปิดร้านเหรอครับ เปิดร้านขายยาเหรอครับ
ฮะ
พอทหารญี่ปุ่นเนี่ยตัดสินใจลงหลักปักฐานที่เมืองไทยเนี่ยก็เปิดร้านขายยาเหรอครับ
มีร้านขายยาก็มี
มี ครับ
แล้วก็ร้านขายกับข้าวขายผักขายน้ำเยอะแยะหลายอย่างในร้านอ่ะ
ก็คือไม่ได้กลับประเทศ ไม่กลับประเทศ อยู่เมืองไทย
เขาก็อยู่กับแฟนเขา
อ๋อ
เขาก็แต่งตัวเป็นคนไทยแล้ว
ครับ
นุ่งกางเกงอย่างเงี้ย
ครับ
ขากล้วยเสื้อไม่ใส่
อื
<laughs> พุงบลม
ม อ๋ออันนั้นคงเป็นสักพักแล้วเนาะ
ผมผม ผมผมแดง
หลังจากสงครามยุติไปแล้ว
<laughs>
ทีนี้ช่วงสงครามเนี่ยเขาบอกว่า อ่า บนสะพานพุทธเนี่ยมีทหารบางส่วนเนี่ยคว้านท้องจริงหรือเปล่า
มี
มีเหรอครับ
อ่า
อืม แม่เห็นไหมหรือใครเล่าให้ฟัง
แต่แม่ แม่ไม่เห็นมีแต่ผู้ใหญ่เขาพูดกัน
อ่า อ่า เขาเล่ามาว่าไงครับ
อ่าเขาก็บอกว่าเอออย่าไปแล้วสะพานพุทธกลัวกลัวผีญี่ปุ่น
ครับ อ๋อ
อ่ามันขวานทอง
ครับ
เราก็ตอนนั้นอายุไม่เท่าไหร่เราก็เฉยเฉย
ครับ
<laughs>
คือทุกท่านสามารถไปเซิร์ชข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ฮาราคิรีอะไรต่างๆ หรือในช่วงที่เอ่อมีสงครามนะครับ แล้วก็ญี่ปุ่นอยู่ในประเทศเราเนี่ยนะครับ ก็ว่าสิ่งที่คุณแม่เล่าเนี่ยเป็นการเล่าจากความทรงจำของท่านนะครับ อาจจะมีลางเลือนไปบ้าง ทีนี้ถามแม่หน่อย อ่า ในช่วง ช่วงท้ายเนี่ย เอ่อ ทหารญี่ปุ่นเนี่ยดียังไงกับคนไทยสรุปสิครับ
อ๋อทางญี่ปุ่นเขาก็ดีมาเขาไม่ทำให้เราเดือดร้อน
ครับ
มาคุยมาอะไรหัวเราะโอ้ยยิ้มแย้มแจ่มใสดี
แล้วเขามาจีบแม่ไหมล่ะ
<laughs> เขาจีบเขาจีบไม่เป็น
มี อ๋อ เขาจะจีบแม่แต่จีบไม่เป็น
<laughs> ไม่เขาจะจีบสาวไทยเขาจีบไม่เป็นแต่เขาชอบ
อ๋อ แล้ว แล้วแม่ชอบเขาไหม
ก็ก็รู้สึกชอบเหมือนกันอยากไปญี่ปุ่น
อ้าว <laughs> อยากไปญี่ปุ่นเลย ชอบคนไหนแม่ชอบคนไหนทหารญี่ปุ่นที่แม่ชอบอ่ะ
ก็มันก็รุ่นรุ่นหนุ่มทั้งนั้นอ่ะอายุยี่สิบกว่าพวกนั้นอ่ะ
อื ม อืม อืม หน้าตาหล่อเนาะ
ฮะ
หน้าตาหล่อใช่ไหม
เออหล่อญี่ปุ่นหล่อนะ
อ๋อ
ขาวผมเกรียน ผมออกสีทอง
อ๋อ
เอ่อ
ครับ
ไม่ไม่มีญี่ปุ่นดำ
และ แล้ววิ่งหลบระเบิดอะไรต่างๆในสวนเนี่ย มีอย่างนี้ไหม
ลูกระเบิด
อ่า ในสวน เหมือนในละครเนี้ย
ไม่ เดี๋ยวก็ไม่รู้ประเทศอะไรอ่ะที่จะจะทิ้งระเบิดญี่ปุ่นน่ะญี่ปุ่นอาศัยเราอะนะ
ครับ ครับ
เมืองไทยกลางคืนจะมาทิ้งโคมไฟ
ครับ
สว่างเนี่ย
ครับ
ว่าว่า
ว่าอะไรอยู่ตรงไหน
อ่ากองทัพเรืออยู่ตรงไหน
อ่า ครับ
อ่าที่ให้ญี่ปุ่นอาศัยอะใช่ไหม
ครับ
มันก็มันเอาโคมไฟมามันก็มาทิ้งชาวบ้านเลยอ่าไม่เห็นชาวบ้านแล้วก็มันก็ทิ้งทั่วไปอ่ะมันจะทิ้งสะพานพุทธ
ครับ ครับ
อ่ามันมันกะเดาไม่ถูก
ครับ
อ่าแล้วก็
คือช่วงนั้นสะพานพุทธต้องเปิด
สะพานพุทธเปิด
ต้องเปิด อ่าเพื่อให้ไม่โดนระเบิด
ออกฟังเครื่องบินมาไกลๆเนี่ย
ครับ
กองทัพเรือก็จะเปิดหวอ
ครับ
หวอหลบภัย
ครับ
นะหวอหลบภัยเราก็หลบภัยกันสะพานพุทธก็ยกขึ้น
อ่า อ่า เราจบที่สะพานพุทธเปิดนะครับ
อ่า
สำหรับคลิปนี้อาจจะต้องมีต่อแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราอวยพรก่อน อวยพรสั้นๆครับ ในช่วงท้ายคลิป
<laughs>
อวยพรครับ
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต่อคลิปสองแม่อวยพรก่อน
อ่า เออขอให้คุณเหนียวโชคดีนะคะทำกิจการธุรกิจอะไรขอให้ก้าวหน้ารุ่งเรืองเป็นเศรษฐีเงินร้อยล้านนะคะสุขภาพหันูก็แข็งแรงด้วย <laughs>
คร บ ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ตามที่คุณแม่อวยพรนะครับ อาริงาโตไหม อาริงาโต
ฮะ
แม่พูด อาริงาโต อาริงาโต พูดสิ
อ่ะ
พูดภาษาญี่ปุ่น
อาลี
อาริงาโต
อาลีอาโบ
อาริงาโต
อาเดฮาโบ
ไม่ อาริงาโต
ฮะ
อาริงาโต อาริงาโต
อาลีอา ตก
บ๊ายบายครับ
โชคดีโชคดีค่ะ <laughs>